มาถ่ายตรงนี้ไหม ถ่ายตรงนี้ไหมครับ เอาไม่ได้ไหม
ของมันเยอะไง
ตรงนี้ได้ไหมคะ
ตรงนี้ดีกว่าครับ
อ่า
ของมันเยอะ
เราต้องปิดเสียง
เดี๋ยวรีโมทอยู่ไหนวะ
ปิดเสียงได้
ไม่ประเด็นคือรีโมทอยู่ไหน เมื่อเช้าผมวางไว้ตรงนี้หายไปไหน
รีโมทหาย
เมื่อเช้าวางไว้ตรงนี้ ใครหยิบไปอ่ะ อ้าวใครหยิบไปอ่ะ
ที่เขาหยิบไปไม่ได้กดเลย
นี่อันนี้มาอยู่ข้างหน้าหน่อย มาอยู่ตรงนี้
ที่เขาหยิบไปหยิบไป โอเค
มาอยู่ข้างหน้าตรงนี้นิดนึงค่ะ
อ่ะครับ
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวต้องยืนไกลมาก พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
หนึ่งสองสามไปค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ก็เราอยู่ที่งาน OAIC นะคะ พวกเราก็เป็นบริษัทกราฟเทคค่ะซึ่งเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายถุงมือแล้วก็อุปกรณ์ PPE ค่ะ ก็วันนี้ก็มาออกบูธในงานนี้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเป็นลำดับหนึ่งของเรื่องถุงมือในไทยค่ะ
ก็นะครับขยายความต่อจากทาง Marketing Manager นะครับเราเป็นทั้งผู้ผลิตนะครับก็น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยที่มีนวัตกรรมในเรื่องของเครื่องจักรนะครับแล้วเรามี partner นะครับที่บริการในเรื่องของเส้นใยนะครับให้เรานะครับก็เป็น partner ระดับโลกนะครับแล้วเราก็มีการผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าระดับโลกเนี่ยที่ตั้งฐานผลิตอยู่ในไทยหลายๆอุตสาหกรรมนะครับถุงมือที่เห็นหลากหลายนะครับก็จะเป็นถุงมือที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสวมใส่ทั่วไปหยิบจับกระชับให้ดีนะครับถุงมือใส่กันบาดกันความร้อนนะครับหรือจะเป็นถุงมือกันกระแทกนะครับแล้วในอีกธุรกิจหนึ่งเนี่ยครับเราจะเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายถุง ธุรกิจ PPE ระดับโลกเหมือนกันแบรนด์ต่างชาติอย่างเช่นที่เห็นอยู่ก็เป็นแบรนด์จากทางญี่ปุ่น นะครับแล้วนะครับในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับเราจะมีตอบโจทย์ได้หลากหลายอย่างที่บอกเรามีเทคโนโลยีเรา มีเส้นใยนะครับทำนะครับในการที่จะบริการความต้องการลูกค้าได้หลายๆประเทศ และอย่างหนึ่งเราก็จะมีนะครับสำหรับใช้ในครัวเรือนก็ได้นะครับเป็น daily use นะครับอย่างอันนี้ใช้ในอุตสาหกรรมก็ได้ใช้ในครัวเรือนก็ได้นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าบริษัทเราอ่ะมี นะครับมีกลุ่ม solution นะครับที่เกี่ยวกับพวกความป้องกันภัยส่วนบุคคลนะครับได้ตั้งแต่ใช้ชีวิตประจำวันครัวเรือนยันอุตสาหกรรมทุกๆภาคส่วนที่ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับซึ่งเราไม่ได้ขายของนะครับแต่เราจะไปในลักษณะที่ว่าขายโปรแกรมนะครับเพื่อช่วยออกแบบความปลอดภัยให้กับลูกค้าในทุกๆกลุ่มทุกๆอุตสาหกรรมอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของทางบริษัทนะครับเราจะอยู่เป็นเพื่อนผู้คิด เราจะอยู่เป็นผู้ให้ คำแนะนำนะครับกับความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มลูกค้าในอุตสาหกรรมทุกๆอุตสาหกรรมครับ
แล้วดูแลเกี่ยวกับเรื่อง sustainability นะคะพวกรักโลกต่างๆค่ะ
อ๋อเราก็เพิ่งได้ตัวถุงมือถังอะค่ะเพิ่งได้ตัวฉลากอะค่ะจากTGO อะค่ะโครงการ TGO ที่เราเข้าร่วมอะค่ะก็คือตัวนี้ก็จะช่วยในลดของเรื่องของการปล่อย carbon footprint นะคะแล้วก็ยังจะมีอีกหลาย product เลยที่ปีนี้เราก็มองว่าอยากจะพัฒนาตัวเป็น green product แล้วก็พัฒนาตัวโรงงานของเราเพื่อตอบโจทย์เทรนด์โลกในปัจจุบันนะคะเป็น Green Factory ในการเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าเปลี่ยนจาก พนักงานฝ่ายขายอะค่ะมาใช้เป็นรถ EV car แล้วด้วย
ก็เสริมนะครับส่วนในแง่ของ ESG แล้วกันนะครับก็ดูสิ่งแวดล้อมดูสังคมด้วยอย่างยกตัวอย่างนะครับในแง่ของตัว S เนอะนะครับ เรานะครับมีการพัฒนาและการใช้ระบบนะครับระบบแรงงานนะครับระดับโลกนะครับที่เรียกว่า SESDEX นะครับซึ่งน้อยมากนะครับในประเทศไทยที่จะใช้ ระบบอันนี้นะครับ ทำไมเราถึงใช้ระบบนี้นะครับ SESDEX ก็คือว่าเรามี การบริการผลิต และจัดจำหน่ายให้กลุ่มลูกค้านะครับในธุรกิจ safety เนี่ยเป็นลูกค้าระดับโลกเหมือนกันนะครับเราเลยมองว่าในเมื่อเราบริการลูกค้าระดับโลกแล้วตัวของเราเองเราก็ต้องยกระดับให้ก้าวไปสู่ระดับโลกด้วยนะครับอย่างที่ทาง ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบอกครับเราดูแลในทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรความรู้ของเรานะครับ ในแง่ของโรงงานของเราในแง่ของทีม commercial ของเราไม่ว่าจะเป็นฝ่าย marketing นะครับหรือฝ่ายขายก็ตามในแง่ของ vision ของทางผู้บริหารระดับสูงและก็ทางเจ้าของนะครับเรานะครับมุ่งที่จะ พัฒนาสินค้ามุ่งในการที่จะดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วมีธรรมาภิบาลที่ดีด้วยครับก็คือจะตรงกับหัวข้อ ESG นะครับ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปตามดูในโซเชียล
ก็ต้องบอกว่ามีสินค้ามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถุงมือนะมีหลายแบบหลายประเภทในหลายอุตสาหกรรมนะครับบูธนี้เนี่ย แล้วก็ จากเมื่อสักครู่ได้พูดถึงก็คือเขาทำครบวงจรนะ ก็คือจะเข้าไปให้คำปรึกษาในบริษัท ซึ่ง เพื่อที่จะได้ดูแล เรื่องความปลอดภัยได้อย่างสม มันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมมันเป็น robot ใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นแบบ นี้เลยครับใช่ครับ
แล้วมันตอบโจทย์อะไรได้ตอบโจทย์อะไรบ้างครับเรื่องของอะไรบ้าง
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุม
ไปที่
แทนที่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ ดูแลพนักงานนะครับผมสมมติว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเนี่ยก็จะทำงานกะหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยเข้าไปแทนหัวหน้า งานได้เลยนะครับ ใช่ครับ
มันเข้าไปช่วยอุตสาหกรรมอะไรยังไงบ้างครับอุตสาหกรรมไหนบ้างใช้ได้ทุกอุตสาหกรรมไหม
ใช่ครับผมตัวนี้เนี่ย จะเล็งในเรื่องของอุตสาหกรรมทางด้านยานยนต์เป็นหลักนะครับพวกโลจิสติกการขนส่งนะครับพวกพนักงานก่อสร้างอะไรเงี้ยครับต้องการดูว่าค่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีการค้างเกินกำหนดมาหรือเปล่าจากเมื่อคืนอย่างเงี้ยครับใช่
ในผู้ที่เขียนว่าหุ่นยนต์ตรวจสุขภาพ
ใช่ครับผม
แสดงว่าเครื่องนี้ก็คือหุ่นยนต์ตรวจสุขภาพ
นอกจากแอลกอฮอล์แล้วเปิดอื่นได้ไหม
ใช่ครับ แอลกอฮอล์นอกจากแอลกอฮอล์นะครับก็จะตรวจเรื่องวัดความดันนะครับตรวจเรื่องประสาทสัมผัสเท้าและมือดูการตอบสนองของเท้าและมือนะครับแล้วก็จะมีตาบอดสีนะครับวัด อุณหภูมิในร่างกาย นะครับผมใช่
อันนี้ของบริษัทอะไรนะคะ
ตัวนี้เป็นของบริษัทเทนโกโรบอทนะครับผมซึ่ง คน วิจัยทำผลิตผู้พัฒนาเนี่ยก็คืออดีตวิศวกรที่ ซิลิคอนวัลเลย์ครับผมจากอเมริกานะครับใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะไป
ครับผม
ถ่ายรูป อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันอันนี้ว่าความดันเนี่ย พูดต่อมาพูดต่อไปเลย อันนี้เป็นMy SOS นะครับ
อันนี้ปุ๊บ
เป็นเรื่องเหตุฉุกเฉินล่วงหน้า รอพร้อมเสมอ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ครับผมรบกวนช่วยเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับบูธนี้นิดนึง
นี่ค่ะสองอันนะคะ
มันเป็นอะไรยังไงครับ
หนีบก็ได้ค่ะถือก็ได้ค่ะ กดห้าครั้งกัน มุมไหนลูกบอก
เดี๋ยวเขาเดินมา ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
โอเค สวัสดีครับบูธนี้ก็คือบริษัท MyHR นะครับ ซึ่งทำเกี่ยวกับระบบบริหารงานบุคคลนะครับ เราจะทำเกี่ยวกับระบบบริหารงานบุคคลเต็มรูปแบบเลยนะครับ ทุกโมดูลนะครับ แต่ทีเนี้ยในส่วนของงานนี้เราจะมีระบบอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือระบบMy SOS นะครับ คือระบบ My SOS เนี่ยคือระบบบริหารการจัดการเหตุฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่องค์กรของเราเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราสามารถแจ้งเตือนพนักงานของเราเนี่ยผ่านตัวโมบายไปได้นะครับ เพื่อให้พนักงานทุกคนรับทราบข้อมูลเท่ากันนะครับ นอกเหนือจากนั้นเองนะครับ ในส่วนของตัวพนักงานเนี่ย ก็สามารถที่จะ แจ้งสถานะตัวเองนะครับว่าตอนนี้สถานะตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างว่าปลอดภัยดีอยู่หรือเปล่า หรือว่าต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ โอเค ในกรณีที่ต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ พนักงานก็แค่กดปุ่มนะครับ มันจะมีปุ่มให้ ขอความช่วยเหลือไป ซึ่งถ้าพนักงานขอความช่วยเหลือมาเสร็จ ก็จะมาที่ในส่วนของข้อมูลตัวนี้ครับว่า มีคนขอความช่วยเหลือมาเท่าไหร่นะครับ ปลอดภัยอยู่เท่าไหร่ สามารถดูรายชื่อ นะครับว่าใครที่ขอความช่วยเหลือมานะครับ คลิกเข้าไปดูว่าเขาขอความช่วยเหลือมาเนี่ยขอความช่วยเหลือเขาอยู่ตรงไหน สามารถที่จะเข้าไป take care เขาได้ นะครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนของเกี่ยวกับจปนี่มันจะมีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการเผชิญเหตุนะครับ ว่ามีใครบ้างทำหน้าที่อะไร รวมถึงข้อมูลในส่วนของ หน่วยงานข้างนอกที่เราต้องการสนับสนุนนะครับ เช่นอาจจะเป็นโรงพยาบาลหน่วยกู้ภัยอะไรต่างๆ ข้อมูลตรงนี้จะถูกเก็บไว้ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นระบบ MySOS ก็คือระบบที่ใช้ในการ รองรับในส่วนของเหตุฉุกเฉินนะครับ
มีอุปกรณ์เลยครับนอกจากนั้น
นอกจากนั้นนะครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วข้อมูลพนักงานนี้มาได้ยังไง ข้อมูลพนักงานเนี่ยมาจากเครื่องลงเวลาตัวนี้ครับ ก็คือตัว MyFace ซึ่งตัวลงเวลาของ MyFace เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือสามารถลงเวลาแบบเรียลไทม์นั่นหมายความว่าพนักงานลงเวลาเข้าหรือออก มันจะส่งข้อมูลเนี่ยไปที่ MySOS แบบเรียลไทม์เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่า staff in-house ในองค์กรของเราเนี่ยมีใครอยู่บ้างนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับพูดคุยครับผม จากเวทีข่าวนะครับแล้วก็ผู้นำวันนี้ขออนุญาตพูดถึงจุดเด่นของ วันนี้
น้องมาเร็ว สัมภาษณ์สื่อก่อนนะครับ
แนะนำตัวหน่อย แล้วพูดถึงบริษัทนะครับว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรอย่างไรวันนี้มาร่วมงานอะไร ตรงนี้เลยครับผม
ชื่องานอะไรนะ
เร็วๆเร็ว เวลาน้อยที่สองอย่าง
ครับครับ
พูดเลยครับบริษัทได้เลย แนะนำตัวนิดนึงนะ เรียกเลย
ครับ อันนี้เลยครับ
แป๊บหนึ่ง
ครับ ครับ
ดังเลย
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อนายปรเมศวร์หวังสถิตวงศ์นะครับหรือสแตมมาจากบริษัท Ultimate Part Supply นะครับผมวันนี้ก็มาในงานของสสปทนะครับผมที่ ดูแลในเรื่องของเกี่ยวกับอุปกรณ์ safety นะครับหรือว่าเรื่องของการรักโลกนะครับซึ่งทางบริษัทของเราเนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่จำหน่ายเรื่องของอุปกรณ์ safety ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนตัวแล้วก็ทางส่วนบุคคลหรือว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็มีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับผมก็ถ้าหากท่านไหนนะครับผมสนใจในส่วนของพวกอุปกรณ์ safety เนี่ยอุปกรณ์ PPE เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัท Ultimate Part Supply ได้เลยครับผม
ยกตัวอย่างสัก
ครับถ้ายกตัวอย่างนะครับผมก็จะมีของเราจะมีถุงมือครับผมจะเป็นของยี่ห้อโชวานะครับจากแบรนด์ญี่ปุ่น จุดดีเนี่ยก็คือจะเป็นถุงมือที่สามารถใช้ซ้ำได้นะครับผมก็
นำเข้าเนอะ
ใช่ครับนำเข้าเลยก็เหมาะกับงานเลยก็คือเป็นเรื่องของ sustain นะครับผมที่เป็นเรื่องของการรักโลกด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวจุดเด่นของเราที่มาในงานนะครับผมก็คือจะเป็นตัวของอุปกรณ์กันตกนะครับผมตัวนี้เขาจะเรียกว่า tripod นะครับเวลาที่เราต้องการทำงานในที่ดิ่งนะครับเช่นอุโมงค์หรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นจุดยึดได้แล้วก็โรยตัวผู้ปฏิบัติงานได้เลยครับผม ได้
ช่องทางติดต่อล่ะ
ก็ช่องทางติดต่อนะครับผมสามารถติดต่อได้ทั้ง Facebook นะครับผม Line หรือช่องทางอื่นๆ YouTube นะครับได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply นะครับผมหรือเว็บไซต์บริษัท Ultimate Plus Online นะครับผม .com ก็สามารถ search ได้เลยครับผม
นี่มันไม่มีกรอบภาพนี่ไง
ครับขอบคุณมากครับ
นี่จริง ให้เห็นเครื่อง
โอเคได้ครับ
นะคะ
ครับ
ได้แต่ว่า
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ได้ได้
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมมากเลยไป
นี่แหละ สนุกไหม เด็กๆสนุกไหมครับชอบไหมสนุกไหมเอาแจกของอ๋อสนุกค่ะ อันนี้เดี๋ยวสักครู่นะคะขอหน่อย
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวนั่นตัวไหนเนาะแล้วก็พูดถึงนี้เราทำอะไรวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
อ๋อ งงเลย
ดูหนู ทำอะไรเลยแม่ได้ยังพร้อมยัง
อันนี้ต้องหนีบปะครับ
ฮอตไหมเนี่ยบูธเนี้ย
โอ้
มานี่มา แล้วก็นี่ โอเค
โอเค
ได้ไหมลูก
ตัวนี้สวยเลยแม่เป็นข้างหลังด้วย
เอาเด็กๆดูได้นะลูกไป
เด็ก
หนึ่งสองสามไปค่ะ
ๆสนุกไหม
ครับสวัสดีครับจากสสปทนะครับสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานครับองค์การมหาชนครับผมก็วันนี้จะเป็นงาน OIC อยู่กับสสปทก็จะมีกิจกรรม เกมในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานทุกสายอาชีพครับก็มาเชิญมาดูด้านนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้องๆที่เล่นเกมจับภาพคู่เหมือน ในส่วนของอุปกรณ์ safety ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นถุงมือแล้วก็ เรามาดูตัวอย่างกัน
เล่นต่อเล่นรอบนึงเล่นรอบนึงแล้ว
ใช่
อ๋อ
นี่ไง
ก็เป็นการ
การ
ให้รู้ถึงความปลอดภัยใช่ไหมคะ
จับภาพ ใช่เป็นอุปกรณ์ safety ครับที่เราใช้ในการทำงานในโรงงานต่างๆหรือว่า ในการทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็คือต้องการให้ตระหนักรู้เนาะ
ใช่
แล้วยังไงเอ่ยเล่นได้ยังเท่าไหร่ยังไงมีของรางวัลเนาะเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันก็มีของแจกนะ
มีของรางวัลใช่
ก็ได้รับความสนใจจาก
ได้อะไรกันบ้างเด็กๆได้อะไรไหม
ได้ใช่
น้องๆนิสิตนักศึกษาที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็
ใช่ สิ่งนี้ของฉัน มันก็จะมีลำโพงมีพัดลมที่สกรีนชื่องานของเราคือ OAIC กระเป๋าต่างๆแล้วก็
แล้วก็สามารถมากดไลค์กดแชร์ช่วยกันได้ว่ามา
ใช่ครับ
อันนี้คือช่องทาง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Facebook เฟซ Facebook ของสสปท ก็จะมี Facebook แล้วก็ Line แล้วก็ TikTok ของเรานั่นเองใช่ครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับครับ
ขอบคุณค่ะคืนค่ะ
ครับ
ไป
คึกคักมากเลยอันนู้น
ไปดูนู้นไปดูนู้น
เดี๋ยวเรามาดูบูธต่อไปกันนะครับบูธต่อไปก็จะ เป็นบูธของสสปทเหมือนกันซึ่งมีกิจกรรม เรื่องของเกมนะ How to Play เกมสูงวัยไฟแรงเวอร์ ก็เป็นเกม คล้ายๆเป็นเกมคล้ายๆเป็นการ์ดเกมนะอ๋อเกมเศรษฐีเหรอคล้ายๆเกมเศรษฐีนะ อันนี้ก็ได้รับความสนใจจาก นักศึกษามากเลยสนุกสนานมากเลยเป็นบอร์ดเกมนะครับ อันนี้ก็คือเกมสูงวัยไฟแรงเฟอร์นะครับ เป็นการสร้างความเข้าใจด้านความเสี่ยงในการทำงานสู่การป้องกันอย่างถูกต้องครับ
ความเสี่ยงมี 6ตัว
อันนี้แม่ก็เล่นได้สิความ
เล่นได้ค่ะ
แล้วทำไมเราเน้น
พลอยคนแรกเลยค่ะ
ทำไมเราเน้นสูงวัยเหรอจ๊ะ
สูงวัยเป็นตัวโครงการของสสปทนะคะ พัฒนาของแรงงานของผู้สูงวัยที่จะก้าวข้ามเข้าไปในแรงงานของสูงวัยอะค่ะเราก็เลยจะทำบอร์ดเกมตัวนี้มาให้นะคะ ให้ผู้สูงวัยได้ฝึกทักษะของการอ่าน แล้วก็ได้เล่นเกม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
เกมนี้มีอะไรบ้างคะในการ
เกมนี้เป็นบอร์ดเกมค่ะ ให้ความรู้เรื่องความเสี่ยงของผู้สูงอายุด้วยเด็ก ๆ ก็เล่นได้เล่นด้วยกันได้กับผู้ใหญ่ได้นะคะ เป็นบอร์ดเกมนะคะ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยบอร์ดเกม ให้ความรู้ก็จะเป็นตัวเดินมีตัวเดินนี่ค่ะ ตามภาพเลยนี่ที่เด็กน้องๆเขาเล่นกันอยู่นะคะ เด็กผู้ใหญ่ เล่นด้วยกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย มีความเสี่ยงหลาย ๆ ด้าน มีการป้องกัน
ก็แฝงความสนุกสนานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ แฝงความสนุกสนานผู้ใหญ่เด็กเล็กเล่นด้วยกันได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เข้าห้องเลย
ไปเขา
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูการเปิดงานข้างภายในนะครับว่าเป็นอย่างไรอ๋อก็มีอีกมากมายเลยนะครับบูธงานนี้มีจัด2วันนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถมาดูได้มีการให้ความรู้เรื่องของ ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของเทศกาลนะครับซึ่งก็มี หลายบริษัทเข้าร่วมนะครับ ก็จะมีการ จำหน่ายแล้วก็มีการ อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆนะครับรองเท้าเรื่องของรองเท้ากัน รองเท้า safety นะครับแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ ตัวล็อกต่างๆนะครับในเรื่องของ ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ก็ออก โทษนะครับโรงพยาบาลวิชัยเวชนะครับอินเตอร์เนชั่นแนลสมุทรสาครก็ มาร่วมงานนี้ด้วยนะครับโดย โดยก็มีการให้ความสำคัญในเรื่องของการ ปฏิบัติหลัง ในเรื่องของการ
ครับก็เป็นเรียกว่าศูนย์หัวใจที่มีการ รักษาทางด้านโรคหัวใจเนี่ย
พูดต่อเลยนะครับ
ครับก็ระดับประเทศนะฮะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของทาง สมุทรสาครก็จะเป็นดูแลด้านอาชีวเวชศาสตร์ แล้วก็ทางแยกไฟฉายเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลทั่วไปธรรมดานะครับ
ถือว่าเวลาทำก็จะครอบคลุมทั้งสี่สาขาที่เราลงไป
สี่สาขานะฮะโดยทั่วไปทางกลุ่มของเราก็จะเป็นอยู่ทางด้าน
แต่ว่าจะแยก
ฝั่งธนนะก็คือกรุงเทพใต้แล้วก็ทางสมุทรสาครเป็นหลัก นะครับโดยเฉพาะอย่างที่สมุทรสาคร มาออกบูธวันนี้ก็จะชำนาญด้านอาชีวเวชศาสตร์แล้วอีกอย่างหนึ่งก็การดูแลทางด้านกลุ่มแรงงานต่างชาตินะครับ
ด้วย
ครับ
แสดงว่ามีบุคลากรในเรื่องของการเรียนเรื่องของภาษาหลากหลายให้
ครับส่วนมากที่สมุทรสาครจะเป็นแรงงานข้ามชาตินะครับก็จะเป็น
เมียนมา
เมียนมาแล้วก็ลาวกัมพูชา
ลาว กัมพูชาด้วย
ก็อาจจะมีเวียดนามหน่อยนะฮะ
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมี expat พวกไต้หวันญี่ปุ่น
อ๋อ
ที่มาทำงานที่โรงงานแถวสมุทรสาครนะครับเราก็จะมีบริการล่ามมีการรักษาอะไรนะครบ
ถือว่าหลังจากที่เรามาออกงานตรงบริเวณของงานที่ร่วมนี้เราสามารถเป็นที่เป็นกับทางโรงเรียนยังไงบ้างครับเราลงไปยังไงบ้างครับเราคาดหวัง
อ๋อความคาดหวังนี้เราก็แค่มาร่วมกับทางกระทรวงแรงงานนะครับทางสถาบันเนี่ยซึ่งก็เป็นสถาบันหลักที่ดูแลทางด้านการให้ความรู้ทางด้านอาชีวเวชศาสตร์แล้วก็
ครับ
งานทางด้านความปลอดภัย <coughs> ซึ่งก็ตรงกับทาง หลักของโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับก็เลยมาออกร่วมกันกับทางสถาบันท่าน
โรงพยาบาลที่ อยู่แล้ว ถ้าท่านผู้ชมหรือประชาชนที่สนใจอยากจะติดตาม ของโรงพยาบาลติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อก็ติดต่อเข้ามาที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับที่เบอร์อะไร
แล้วก็จะมีเพจเว็บไซต์ค่ะ
ครับ
Facebook อะไรเงี้ยได้เลย
ได้ที่ไหนนะครับมีเว็บไซต์อะไรยังไง
ตามติด ก็มี Facebook ของโรงพยาบาลนะคะ สามารถ search ได้เลยค่ะ วิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลสมุทรสาครได้เลย
เข้าไปในเว็บไซต์ได้เลย
ใช่ หรือไม่ก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ก็
มี call center สามารถตอบปรึกษาได้เบอร์ใช่ไหมครับ
มีค่ะ 24 ชั่วโมง ใช่ค่ะ ได้เลย
หรือว่าถ้าเป็นโรคทางด้านอื่นๆของโรงพยาบาลเราก็จะมีทางด้าน Nurse Management
อ๋อมีด้วยใช่ไหม
นะครับคอยต้อนรับคอยเอาให้คำปรึกษานะครับ ถ้าปรึกษาที่ฟรีนะครับแล้วเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลครับใช่ครับ
จะ consult ต่อเพราะว่าอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตเอาไปลงสื่อ ครับ มือเย็น
เรามาบูธต่อไปนะบูธต่อไปเป็นบูธของ N Go ประกันภัยนะครับ
ค่ะแล้วก็ประกันภัยอุบัติเหตุแล้วก็ เอาไมค์ใช่ไหมคะค่ะ จากเออร์โกประกันภัยนะคะ ของเออร์โก ได้ยินไหมคะ
ลืม
อ๋อ
เหน็บไปเลยครับเหน็บไปถอดเสื้อก็ได้ดูจะได้
เดี๋ยวก็
ให้นายเลยค่ะ ให้นายดีกว่า
มาคุยด้วยกันเลยได้ค่ะ
ได้ได้ค่ะ
ก็พูดถึง
หนีบไปที่เสื้อเลยค่ะ
พูดถึงบริษัทแล้วพูดถึงงานเรามาร่วมงาน
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ จากบริษัทเออร์โกประกันภัยค่ะ ผู้ช่วยกรรมการรองกรรมการค่ะคุณอาจภูศรีบุญค่ะ
สวัสดีนะครับ ค่ะทางเออร์โกประกันภัยเองก็เป็นบริษัทประกันภัยที่อยู่กับประเทศไทยมากว่า 70 กว่าปีแล้ว ซึ่งมีการควบรวมจากบริษัทไทยศรีควบรวมแลนสินและอีกหลาย ๆ บริษัทเข้ามา ทีนี้ เราเป็นบริษัทประกันวินาศภัยไทยซึ่งเป็นปัจจุบันเนี่ยยอดขายประมาณ 10,000 ล้านบาทและปัจจุบันก็พยายามเติบโตขึ้นปัจจุบันยอดขายอันดับ 7 ประกันภัยที่เราค่อนข้างหลากหลายมีทั้งรถยนต์รถโดยสารรถแท็กซี่รถบัสรถซุปเปอร์คาร์รถหรูรถเบนซ์เอ็มรับหมดรถบรรทุกก็รับรถวิ่งต่างประเทศก็รับนี่เป็นฝั่งรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ทางการติดต่อเลยนะคะ
มีช่องทางการติดต่อค่ะ 1219 ค่ะ แล้วต่อมาที่ BU9 ได้เลยค่ะ ค่ะ
หมดเวลาแล้วเดี๋ยว
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ ไปลูก ไปไปไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูการเปิดงาน ภายในนะครับ โดยรัฐมนตรี กระทรวงแรงงานเนี่ยมาร่วมงานด้วยในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ท่านมาถึงงานแล้วนะครับ เราก็มาไลฟ์ดูความท่านเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศก็คึกคักมากนะครับ คนเข้าร่วม
สัมมนาทุกท่านนะคะดิฉัน
สื่อมวลชนแล้วก็ทางนี้ก็เข้ามาเยอะเลยนะครับ
ในวันนี้ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่า
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน
เดี๋ยวเรามาดู
ความปลอดภัย อาชีวอนามัย
การเปิดงานครั้งนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดไปเรื่อยๆนะครับ
H Avenue International Conference 2025 หรือ OAIC 2025 ค่ะ Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, members of the press. Good afternoon and welcome all of you to the OSH Avenue International Conference 2025 or OAIC 2025. I'm Elizabeth Sadler Lina as your host. We gathered here today to witness an important milestone in advancing occupational safety, health, and environment, not only in Thailand but also across the world. But firstly, ladies and gentlemen, before we proceed, I would like to invite all guests to watch the emergency exit instruction video for your own safety. ก่อนที่จะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะคะลำดับแรกค่ะขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอแนะนำเส้นทางหนีไฟ และทางออกฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านเชิญรับชมค่ะ
Welcome to True Digital Park. You are currently located on the third floor of the West Building in the Grand Hall.
In the event of an emergency, please remain calm, stop what you are doing immediately, and assess your surroundings. Prepare to evacuate quickly. Do not take any personal belongings with you. Evacuate in an orderly manner. Follow the instructions of the fire wardens. Be sure to familiarize yourself with the nearest exit and evacuation route. All exits are clearly marked with illuminated signs. Once you reach the ground floor, please proceed to the designated assembly points. Thank you, and please enjoy your time here. True Digital Park.
Thank you for your attention. ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชม VTR ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ Unlocking the Future of Safety OAIC 2025. Now, ladies and gentlemen, up next, would like to invite all guests to enjoy a special video presentation, Unlocking the Future of Safety OAIC 2025. เชิญชมค่ะ
ไฟไหม้โรงงาน
เมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำมันเคมีมันรั่วไหลมา
ซ้ำซากพระราม 2 รอบเหตุเกิดขึ้นอีกแล้ว
When safety is no longer just a rule to follow, but a deep-rooted awareness embedded in every action we take each day, that is the true beginning of transformation. A change that doesn't wait for orders, but begins with understanding, with belief, and with the hearts of working people. Because safety and good health aren't just the foundation of life, they are the driving force of the economy, a true measure of a nation's potential on the global stage. Many organizations have strict safety standards. They train, they inspect, yet accidents continue to happen because rules are just a framework. What makes that framework truly strong is a safety culture, one that runs deep in the DNA of the organization, a shared value system that everyone believes in and acts on. In a rapidly changing world where risks hide in every corner of work, how do we move forward safely? Under the policy of Mr. Pongkawin Jungrungruangkit, the Minister of Labor, Thailand is entering a new era of safety where technology doesn't replace people, but empowers them to work safer, smarter, and stronger with cutting-edge innovations like AI and big data help us see risks before they occur. VR and AR make dangerous training safe and realistic. Sensors and smart cameras monitor safety around the clock. Technology is no longer just a tool. It is a true partner in life.
Thailand Institute of Occupational Safety and Health, or TIOSH, is a public organization under the supervision of the Minister of Labor, Thailand, led by Dr. Nantachai Panyasurarit, Executive Director of TIOSH, is committed to building a sustainable safety culture through three core strategies: developing modern knowledge and technology, serving as a central hub for promoting and consulting with all public and private sectors, organizing various activities and projects to raise awareness and instill a sustainable safety culture. The OSH Avenue International Conference, OAIC, a seminar on safety, occupational health, and the work environment, is being held for the fourth time. A global stage that brings together knowledge and insights from academics, experts, and change makers from over 12 countries, featuring more than 47 inspiring sessions to exchange knowledge, technology, and innovation, all to elevate the quality of life for Thai workers to meet international standards. Under the theme, Establishing a Sustainable Safety Culture, Technology Enhances a Safety Culture, because technology is not just a tool, it is the bridge from risk to resilience. The OAIC 2025 is more than just a seminar. It's a stage of inspiration that transforms safety from mere regulation into a true culture for a future where everyone is safe together, because safety is everyone's responsibility.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ